เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายมีคำถามที่น่าสนใจอยู่คำถามหนึ่งพื้นๆเลยนะ ถามว่า ทำไมเราต้องกรวดน้ำด้วย ทุกครั้งที่พระยถาเนี่ย พระก็จะบอกว่าโยมเตรียมกรวดน้ำนะ ทุกคนทุกพิธี ไม่ว่าจะงานทำบุญวันเกิดขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญวันตายอุทิศส่วนกุศลเก็บกระดูกลอยอังคารต้องมีที่กรวดน้ำ นั่นหมายความว่าอย่างไร คนสงสัยมาตลอดเด็กๆก็สงสัย รู้แต่ว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติกันมานาน ลองมาฟังดูนะคุณโยม ว่ามันคืออะไรกันแน่ ชีวิตของเราเนี่ย เริ่มต้นจากน้ำนะ จบลงด้วยไฟ เป็นไปด้วยลมถมทับด้วยดิน โบยบินด้วยใจเกิดใหม่ด้วยบุญ น้ำเนี่ยเป็นตัวที่มีความสำคัญมาก สเปิร์มก็คือน้ำ ในชีวิตทั้งชีวิตนี่มีอยู่ในสเปิร์มนั่นแหละ ดินน้ำลมไฟก็อยู่ในสเปิร์มในน้ำ น้ำเนี่ยเป็นตัวหล่อเลี้ยงทุกอย่างเลย ท่านก็บอกว่า เมื่อเรา จะบอกอะไรก็ตาม ตัวของเราเนี่ยมีองค์ประกอบของน้ำโลกใบนี้ก็มีองค์ประกอบของน้ำร่างกายของเราก็มีเลือด มีน้ำเลือดน้ำหนองมีน้ำมูกน้ำลายมีสารพัดน้ำอยู่ในร่างกายเราเนี่ย เวลาที่ตาย ร่างกายเหือดแห้ง เผา ก็กลับไปสู่ธาตุเดิมดินเป็นดินน้ำเหือดแห้งหายไปลมเป็นลมไฟเป็นไฟ เวลาที่จะกลับไปสู่สภาวะเดิมท่านก็บอกว่าบอกธรรมชาติเขาหน่อยว่าเรายืมมา80 ปีใช้งานได้เต็มที่แล้วขอคืนนะคืนกลับเอามาส่งคืนเอาดินน้ำลมไฟมาส่งคืนประกาศหน่อยนึงก็เทน้ำให้เทวดาที่เรียกว่าภูมิเทวดาอากาสเทวดารุกขเทวดาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ตามดินเราเชื่อกันอย่างนั้นรับรู้หน่อยนึง ถ้าเป็นวันเกิดก็หมายความว่าเราเจริญรุ่งเรืองมาไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็เพราะว่า เทวดารักษาชีวิตเราดินน้ำลมไฟเนี่ยมันสมบูรณ์มันสมดุลก็เรียกว่ายาธาตุสี่ไง ธาตุสี่สมดุลเราขอบคุณ ธาตุสี่ที่มันสมดุลรักษาเราไม่ให้บกพร่องตาดีหูดีจมูกดีหัวใจดีสมองดีอาหารการกินทุกอย่างดีเดินทางยังปลอดภัย ไปไหนมาไหนใกล้ไกลปลอดภัยมาตลอด เราขอบคุณ ยิ่งไปกว่านั้น บางครั้งบางทีเนี่ยมันมีวิญญาณธาตุอยู่ใน วิญญาณธาตุคือจิตวิญญาณเนี่ยที่ครองร่างอยู่ เช่นสมเด็จพระนเรศวรกรวดน้ำประกาศอิสรภาพนั่นก็หมายความว่าจิต ผ่านลงน้ำ น้ำหยดลงดินเทวดาเป็นประจักษ์พยานนะ เทพเทวาที่เป็น ผู้รักษาผืนแผ่นดินเป็นพยานนะแม้แต่พระพุทธองค์ตรัสรู้ก็ เอามือแตะ ที่ดิน เห็นไหมพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนี่ยมือขวาแตะที่ เข่าคล้ายๆว่าค้ำยันที่เข่าแล้วก็นิ้ว ทั้ง4นิ้วเนี่ยแตะ ที่ดิน เขาเรียกว่าปางภูมิสัมผัส ปางภูมิสัมผัสแต่ทุกวันนี้เราสร้างพระพุทธรูปไม่ค่อยจะ นิ้วไม่ถึงดิน นิ้วไม่ถึงพื้นพูดง่ายๆก็อาจจะยังไม่ถูกพุทธลักษณะเท่าที่ควรแต่ถ้าไปของอินเดียปั๊บเนี่ยภูมิสัมผัสปั๊บนิ้วจะลงดินนั่นหมายความว่าฟ้าดินเป็นพยานเทพเทวาเป็นพยาน แม้แต่ตรัสรู้ ลอยถาด พญานาคที่อยู่ ใต้ท้องมหาสมุทรทะเลลึกหรือบาดาล ก็รับรู้ถาดมาแล้ว ถาดของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อีกพระองค์หนึ่งแล้ว แปลว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยจะต้องช่วยกันดูแลพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นกรวดน้ำเนี่ยก็คือการบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในทางสมมุติในเชิงสมมุติเชิงสัญลักษณ์เนี่ยมันมีความหมายทางด้านจิตใจมาก เพราะฉะนั้นก็อยากจะอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ คร่าวๆส่วนท่านจะไปศึกษาเพิ่มเติมอย่างไรอีกก็สามารถศึกษาได้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพรขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ